สวัสดีครับ อี พี นี้เราจะมาคุยกันในเรื่อง หก วิธีคิดให้ชีวิตกลับมามีความหวังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ชีวิตอาจจะรู้สึกหนักอึ้งแล้วก็หมดหวังในบางครั้งนะครับ แต่ว่าความรู้สึกสิ้นหวังที่คนเรามีนั้น แม้จะเจ็บปวด แต่มันก็ไม่ใช่เป็นภาวะที่จะอยู่กับเราอย่างถาวรนะครับ ความจริงก็คือทุกช่วงเวลาของชีวิตมีอุปสรรคมากมายในหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นแรงกดดันในการทำงาน ความกลัวต่อความล้มเหลว หรือว่าความเครียดจากการที่เราต้องผ่านชีวิตไปให้ได้ในแต่ละวันนะครับ ใน อี พี นี้เราจะมาคุยกันว่าทำไมสิ่งต่างๆถึงดูหนักอึ้ง และการเปลี่ยนมุมมองต่อชีวิตสามารถที่จะพาคุณกลับสู่จุดที่เข้มแข็งและก็ยืดหยุ่นที่สุดของคุณได้อย่างไรนะครับ คุณจะค้นพบวิธีการเปลี่ยนความเครียดในชีวิตให้กลายเป็นเครื่องมือสำหรับการเติบโต วิธีค้นหาความกล้าหาญที่คุณจะเริ่มต้นใหม่ และเหตุใดการมีชีวิตอยู่ต่อไปจึงมีความสำคัญมากแม้ว่าความหวังจะดูไกลเกินเอื้อมในปัจจุบันนี้นะครับ เมื่อถึงตอนจบคุณจะรู้ในที่สุดว่าความสิ้นหวังนั้นเป็นเพียงความรู้สึก เป็นเพียงเมฆหมอกชั่วคราวในชีวิตที่ในที่สุดมันก็จะผ่านไป ความสิ้นหวังอาจจะดูเหมือนหมอกหนาที่ปกคลุมจิตใจของเราอยู่ และมันดูดกลืนจิตวิญญาณของเรา มันอาจจะทำให้ภารกิจที่ง่ายที่สุดสำหรับคนอื่นดูเป็นไปไม่ได้สำหรับคุณ และแม้แต่อนาคตที่เคยดูสดใสก็อาจจะดูริบหรี่ แม้ว่าความสิ้นหวังจะหนักหนาสาหัสเพียงใด ก็ยังมีหนทางไปสู่อนาคตเสมอ เนื้อหาใน อี พี นี้จะช่วยให้คุณผ่านความรู้สึกสิ้นหวังไปได้ เราจะคุยกันในเรื่องที่สามารถเปลี่ยนมุมมองของคุณ และก็เสริมพลังให้คุณก้าวต่อไปได้ แม้คุณจะรู้สึกเหมือนว่าโลกกำลังถล่มลงมาก็ตามนะครับ กุญแจสำคัญในการก้าวข้ามความสิ้นหวังก็คือการเข้าใจว่าความสิ้นหวังนั้นเป็นเพียงสิ่งที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปในชีวิต แล้วก็มักจะมีสาเหตุมาจากมุมมองที่ผิดพลาดเกี่ยวกับความจริง เรามารู้เหตุผลเบื้องหลังของความรู้สึกสิ้นหวัง และหาวิธีเปลี่ยนมันให้เป็นก้าวสำคัญสู่การเติบโตและการเริ่มต้นใหม่ของคุณกันนะครับ หากคุณผู้ฟังฟังคลิปนี้แล้วรู้สึกชอบ และอยากจะได้เนื้อหาหรือว่าสคริปต์ของ อี พี นี้ในรูปแบบของบทความตัวหนังสือเพื่อที่จะนำไปอ่านนะครับ ก็สามารถที่จะอ่านวิธีการขอไฟล์ พี ดี เอฟ ไปอ่านได้ฟรีนะครับ โดยอ่านวิธีการได้จากคำอธิบายคลิปที่เขียนไว้ด้านล่างนี้เลยนะครับ หก วิธีคิดใช้ชีวิตให้กลับมามีความหวังนะครับ ข้อหนึ่ง เมื่อทุกอย่างดูเหมือนสิ้นหวัง คุณต้องการเพียง สาม สิ่ง หนึ่ง ความกล้าหาญที่จะเริ่มต้น สอง สมองที่จะเรียนรู้ และ สาม หัวใจที่จะไม่ยอมแพ้ และบางทีคุณอาจจะไม่มีทั้งสามอย่างพร้อมกันก็ได้ ความสำเร็จในความพยายามใดๆ มักจะไม่เกิดขึ้นแบบเส้นตรงง่ายๆ สั้นๆ แบบการลากจุดจากจุด A ตรงดิ่งไปสู่จุด B แต่ความสำเร็จมักจะเกิดจากการผสมผสานระหว่างความกล้าหาญ สติปัญญา และความยืดหยุ่นในตัวคุณนะครับ คุณสมบัติพวกนี้เป็นคุณสมบัติที่คนเราสามารถที่จะสร้างฝึกฝน และก็ปลูกฝังลงในตัวเราได้ทุกคนนะครับ สิ่งแรกที่คุณต้องการก็คือความกล้าที่จะเริ่มต้น คนส่วนใหญ่มักจะมีนิสัยรอสิ่งที่เรียกว่าช่วงเวลาที่สมบูรณ์แบบ หรือไม่ก็ติดอยู่กับการวิเคราะห์ที่มากจนเกินไป ต้องเตรียมการทุกอย่างให้พร้อมมากจนเกินไป แต่ความจริงก็คือแทบจะไม่เคยมีเวลาที่สมบูรณ์แบบ หรือว่าเงื่อนไขที่สมบูรณ์แบบในชีวิตของคนเรานะครับ หรือถ้ามันจะมีก็มีอยู่น้อยมากจนไม่คุ้มค่าที่จะเสี่ยงเสียเวลาชีวิตไปรอคอยมัน คุณต้องเริ่มต้นก่อนที่คุณจะพร้อม ความกล้าหาญไม่ได้หมายถึงการไม่มีความกลัวอะไรเลย แต่หมายถึงความเต็มใจที่จะลงมือทำแม้ว่าคุณจะกลัวก็ตาม ต่อมาคุณต้องใช้สติปัญญาเพื่อที่จะเรียนรู้ ไม่ว่าใครจะสำเร็จอะไรมากมายแค่ไหน แต่ไม่มีใครเลยที่มีคำตอบทั้งหมดสำหรับทุกเรื่องตั้งแต่ตอนเริ่มต้นในเรื่องที่พวกเขาทำนะครับ นั่นไม่แปลกอะไรเลยและไม่เป็นไรเลย สิ่งสำคัญจริงๆก็คือความสามารถในการปรับตัวแล้วก็เติบโตของคุณ สติปัญญาที่ว่านี้ไม่ได้หมายถึงการรู้ทุกอย่างให้ครบหรือว่าจบหมดตั้งแต่แรกนะครับ แต่ว่ามันหมายถึงการที่คุณถ่อมตัวพอที่จะเรียนรู้จากความผิดพลาดของคุณ แล้วก็ฉลาดพอที่จะปรับเปลี่ยนเมื่อถึงเวลาที่จำเป็นต้องเปลี่ยน โลกเต็มไปด้วยบทเรียนที่ไม่รู้จบ และคุณไม่จำเป็นต้องเรียนรู้ได้ทุกอย่าง แต่คนที่ประสบความสำเร็จมากที่สุด คือคนที่เรียนรู้ตลอดเวลา สุดท้ายคุณต้องมีหัวใจที่จะไม่ยอมแพ้ นี่อาจจะเป็นคุณสมบัติที่สำคัญที่สุด ความมุ่งมั่นภาคเพียรคือสิ่งที่แยกคนประสบความสำเร็จออกจากคนที่ยอมแพ้ คุณจะเผชิญกับความล้มเหลว อุปสรรค และช่วงเวลาแห่งความสงสัย นั่นเป็นสิ่งที่แน่นอนที่สุด แต่ว่าความสามารถและความกล้าหาญของคุณในการก้าวต่อไปเมื่อเผชิญกับความยากลำบาก คือสิ่งที่จะนำพาคุณให้ผ่านพ้นไปได้ หากคุณรู้สึกว่าคุณขาดคุณสมบัติทั้งสามอย่างนี้ไป อย่าหมดหวัง คุณสมบัติเหล่านี้ไม่ได้ฝังตายตัวอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของมนุษย์คนไหน แต่เป็นพลังที่คุณสร้างขึ้นได้ในตัวเอง ด้วยตัวเอง ผ่านการเรียนรู้ฝึกฝนจากเวลาและประสบการณ์ชีวิตของคุณนะครับ วิธีคิดเพื่อให้ชีวิตกลับมามีความหวังข้อที่สองก็คือ การเติบโตไปข้างหน้านั้นเครียด ความหยุดนิ่งนั้นเครียด และความเสื่อมถอยนั้นเครียด ไม่ว่าคุณจะอยู่ในช่วงใดและทำอะไรในชีวิตอยู่นะครับ ความเครียดก็จะอยู่คู่กับคุณเสมอ การเติบโตของคนเราจะมาพร้อมกับความเครียดในรูปแบบของตัวมันเอง ความเครียดจากการก้าวข้ามขีดจำกัดที่คุณเป็นอยู่ในปัจจุบัน ความไม่สบายใจจากการก้าวเข้าสู่ดินแดนใหม่ที่คุณไม่คุ้นเคย เมื่อคุณเติบโตขึ้นกว่าเดิม คุณมักจะรู้สึกไม่ผ่อนคลายหรือว่าไม่สบายสุดๆ เหมือนที่เคยเป็นมา เพราะว่าคุณกำลังเรียนรู้ทักษะใหม่ คุณกำลังรับเอาทัศนคติใหม่ และคุณกำลังปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมใหม่ ความเครียดนี้อาจจะสร้างความเจ็บปวดให้จิตใจได้ในบางครั้ง แต่ว่ามันจำเป็นต่อความก้าวหน้า และไม่มีใครที่ก้าวหน้าโดยไม่เครียดกว่าปกตินะครับ ในทางกลับกันการหยุดนิ่งอยู่กับที่ มันก็สามารถสร้างความเครียดให้คุณได้เช่นเดียวกัน ความรู้สึกที่ติดขัดหรือว่าเหมือนหมุนล้อไปเรื่อยๆในแต่ละวันโดยที่ไม่ก้าวไปข้างหน้า เหมือนหนูถีบจักรที่ดูวุ่นวาย มีการเคลื่อนไหวหมุนวนอยู่รอบตัวและตลอดเวลา แต่สรุปสุดท้ายก็คือมันยังอยู่ที่เดิมเสมอไม่เคยไปไหนเลย คนที่ใช้ชีวิตแบบหนูถีบจักรมักจะเกิดความวิตกกังวลอย่างเงียบๆแล้วก็กลายเป็นเชื้อแห่งความเครียดจากความรู้สึกไม่สมหวัง จากการรู้ลึกๆว่าคุณไม่มีหรือไม่ได้ใช้ศักยภาพของตัวเองให้เต็มที่ ต้นเหตุแห่งความซบเซานิ่งสนิทไม่ไปถึงไหนของคุณอาจจะแฝงตัวอยู่ในรูปของความง่ายๆและความสบายๆเรื่อยๆที่คุณมีอยู่ในแต่ละวันและคุณหลงเพลินไปกับมันแต่เมื่อเวลาผ่านไปความสบายใจนั้นกลับกลายเป็นความหงุดหงิดและกระสับกระส่ายเพราะว่าคุณรู้สึกตัวเองว่าไม่ได้ก้าวหน้าอะไรเลยในชีวิต ในที่สุดความเสื่อมถอยและล้าหลังก็จะมาพร้อมกับความเครียดในตัวของมันเองไม่ว่าจะเป็นทางร่างกายอารมณ์หรือว่าอาชีพ การตระหนักว่าคุณกำลังถอยหลังไปอาจจะเป็นเรื่องที่น่ากลัว ความเสื่อมถอยบังคับให้คุณเผชิญหน้ากับข้อจำกัดและความตายของคุณ แต่ถึงแม้จะเสื่อมถอยก็ยังมีบทเรียนที่ต้องเรียนรู้มันเป็นการเตือนใจว่าไม่มีสิ่งใดคงอยู่ถาวรและบางครั้งวิธีเดียวที่จะก้าวไปข้างหน้าก็คือการยอมรับและปรับตัวให้ได้ให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลง ความจริงก็คือความเครียดนั้นเป็นสิ่งที่คงอยู่ตลอดเวลาอยู่ในทุกช่วงอยู่ในทุกรูปแบบของชีวิตคุณไม่ว่าตอนที่คุณกำลังดีหรือว่าตอนที่คุณกำลังร้ายสิ่งสำคัญก็คือไม่ต้องไปหาวิธีหลีกเลี่ยงหรือว่าคิดว่ามันไม่มีทางเกิดขึ้นกับคุณนะครับ แต่จงเข้าใจว่าการเติบโตการติดนิ่งอยู่กับที่และการเสื่อมถอยล้วนแต่สร้างความเครียดในแบบของตัวมันเองแต่ในเวลาเดียวกันมันก็ยังเปิดโอกาสให้คุณด้วยคำถามก็คือคุณเต็มใจที่จะอยู่กับความเครียดประเภทไหนในสามประเภทนี้ คำแนะนำก็คือจงเลือกความเครียดที่เกิดขึ้นจากการเติบโตของคุณเองเพราะว่าความเครียดชนิดนี้เป็นความเครียดประเภทเดียวที่นำคุณไปสู่อนาคตที่สดใสกว่าเดิมนะครับ วิธีคิดให้ชีวิตมีความหวังข้อที่สาม ความเครียดของคุณอาจจะไม่ได้สำคัญถึงขั้นเป็นปัญหา บางทีการเรียกความเครียดว่าเป็นปัญหานั่นแหละอาจจะเป็นปัญหาของคุณก็ได้ จะเกิดอะไรขึ้นหากปัญหาที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ความเครียดแต่อยู่ที่มุมมองของคุณที่มีต่อมัน ความเครียดกลายเป็นสิ่งที่เราถูกหล่อหลอมให้มองว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นด้านลบเป็นปัญหาที่ต้องแก้ไขหรือว่าต้องหลีกเลี่ยง แต่จะเป็นอย่างไรหากจริงๆแล้วความเครียดเป็นเพียงสัญญาณที่บ่งบอกว่าคุณกำลังใช้ชีวิตที่เติบโตขึ้นและใส่ใจสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวคุณ ความเครียดเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าคุณยังมีชีวิตอยู่มันเป็นการเตือนใจว่าคุณกำลังมีส่วนร่วมในบางสิ่งที่มีความสำคัญ เมื่อเราไปแปะป้ายให้ความเครียดว่ามันเป็นปัญหาเราก็มักจะกังวลเกี่ยวกับความเครียดของเรามากขึ้นจนเกินความจำเป็น แทนที่เราจะพยายามกำจัดความเครียด จะเป็นอย่างไรหากเราพยายามทำความเข้าใจและยอมรับมัน การเปลี่ยนมุมมองให้ความเครียดกลายเป็นความท้าทายที่เราต้องเผชิญแทนที่จะเป็นภาระที่เราต้องแบกรับเอาไว้ มันสามารถที่จะเปลี่ยนวิธีที่คุณอยู่กับมันได้อย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ ความเครียดในปริมาณที่เหมาะสมสามารถที่จะจุดประกายความคิดสร้างสรรค์บังคับให้คุณแก้ปัญหาและสร้างความยืดหยุ่นให้ตัวคุณเองได้ ลองนึกถึงความเครียดว่าเป็นเครื่องมืออย่างเช่นเป็นค้อน ที่เมื่อมันอยู่ในมือที่ถูกต้องและเชี่ยวชาญในการใช้มันมันสามารถสร้างสิ่งที่พิเศษได้ ชีวิตไม่ใช่การที่คุณจะต้องกำจัดค้อนทิ้งไปแต่ชีวิตเป็นเรื่องของการเรียนรู้ที่จะใช้ค้อนอย่างชำนาญ เมื่อคุณหยุดต่อสู้ดิ้นรนกับความเครียดคุณอาจจะพบว่ามันเปลี่ยนจากศัตรูมาเป็นเพื่อนร่วมทางในการเดินทางของชีวิตคุณนะครับ วิธีคิดเพื่อให้ชีวิตมีความหวังต่อไปข้อที่สี่ก็คือ คนที่ไม่มีความเครียด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีเพียงคนที่ตายไปแล้วเท่านั้น หากคุณกำลังรอคอยชีวิตที่ไม่มีความเครียด คุณก็กำลังใช้ชีวิตอยู่ในจินตนาการหรือไม่ก็ในความเพ้อฝันความจริงก็คือความเครียดเป็นส่วนหนึ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในประสบการณ์ของมนุษย์ ความเครียดทำให้เราตื่นตัวให้เราใช้ความสามารถผลักดันเราให้เอาชนะอุปสรรคและบังคับให้เราเติบโตขึ้นกว่าเดิม แนวคิดเรื่องชีวิตที่ไม่มีความเครียดเป็นเพียงเรื่องหลอกลวงมีเพียงคนตายเท่านั้นที่ไม่มีความเครียดอะไรอีกต่อไป เรื่องนี้ไม่ได้หมายความว่ามันเป็นสิ่งที่น่ากลัวอะไรนะครับมันควรจะเป็นการเตือนสติ ความเครียดเป็นผลพลอยได้จากการมีชีวิตอยู่และมีส่วนร่วมกับโลก ทุกเป้าหมายที่คุณไล่ตามทุกความสัมพันธ์ที่คุณดูแลและทุกความฝันที่คุณกำลังทำให้เป็นจริงล้วนแต่มีความเครียดอยู่ในรูปแบบของตัวมันเอง การไม่มีความเครียดเลยอาจจะหมายถึงการไม่มีความท้าทายเลยไม่มีการเติบโตเลยและชีวิตคุณไม่มีความหมายเลย หากคุณยังมีชีวิตอยู่คุณจะรู้สึกเครียดในการต่อสู้กับชีวิตซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาเหมือนกับการที่คุณยังต้องหายใจ แทนที่จะคิดว่าต้องมีชีวิตที่ไม่มีความเครียดจงคิดว่าเราต้องใช้ชีวิตที่มีจุดมุ่งหมายที่ดีขึ้นดีขึ้นในแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปีแทนนะครับและแน่นอนว่าชีวิตที่มีจุดมุ่งหมายว่าจะดีขึ้นนั้นย่อมมีความเครียดที่เพิ่มขึ้นเป็นเรื่องธรรมดาที่มาคู่กัน ยอมรับว่าความเครียดเป็นส่วนหนึ่งของแพ็กเกจที่เรียกว่าชีวิต มันเป็นสัญญาณว่าคุณยังมีชีวิตอยู่เป็นสัญญาณว่าคุณกำลังพยายามและคุณกำลังใช้ชีวิตอย่างมีความหมายกับโลกที่อยู่รอบตัวคุณยอมรับมันเพราะว่าในท้ายที่สุดชีวิตที่มีความเครียดคือชีวิตที่ถูกใช้อย่างคุ้มค่า วิธีคิดข้อที่ห้าที่ทำให้ชีวิตมีความหวังเสมอก็คือ คุณไม่สามารถที่จะเอาชนะความกังวลได้ในสถานการณ์ที่มีความเสี่ยงสูงซึ่งมันมักจะตามมาด้วยผลตอบแทนที่สูงเช่นกัน ช่วงเวลาที่มีความเสี่ยงสูงจะเผยให้เห็นทั้งสิ่งที่ดีที่สุดและแย่ที่สุดในตัวเราแรงกดดันในการทำงานความกลัวต่อความล้มเหลวและความคาดหวังที่กดดันตัวเราอาจจะทำให้ความกังวลของคุณกลายเป็นพลังที่อาจจะควบคุมไม่ได้หากคุณไม่รู้วิธีการควบคุมความคิดและจิตใจของคุณ เป็นเรื่องปกติที่จะรู้ว่าความวิตกกังวลกำลังทำลายคุณในช่วงเวลาสำคัญเหล่านี้ มันทำให้คุณตั้งคำถามถึงความสามารถหรือว่าคุณค่าของตัวเอง แต่ความจริงก็คือความเครียดหรือความกังวลนั้นเป็นปฏิกิริยาตามธรรมชาติของมนุษย์ที่มีต่อสถานการณ์ที่มันสำคัญ ถ้ามันไม่สำคัญอะไรสักอย่างคุณก็คงไม่กังวลอะไรเลยจริงไหม การที่คุณกังวลหรือว่าเครียดมันไม่ได้หมายความว่าคุณไร้ความสามารถแต่มันหมายความว่าคุณใส่ใจและคุณมองว่ามันมีความหมายอะไรสักอย่างต่อชีวิตคุณ ลองนึกถึงความเครียดและความกังวลของคุณว่ามันเป็นพลังงานอย่างหนึ่งที่นอนนิ่งอยู่ในตัวคุณมานาน มันเป็นทรัพยากรล้ำค่าที่คุณไม่ค่อยได้นำมาใช้ แต่เมื่อคุณได้นำมาใช้อย่างถูกวิธีแล้ว มันสามารถที่จะผลักดันคุณให้ทำผลงานได้อย่างเต็มที่และน่าทึ่งในแบบที่คุณไม่เคยคิดมาก่อนว่าคุณจะทำได้ ความท้าทายที่แท้จริงของชีวิตจึงไม่ใช่การอยู่โดยที่ไม่มีความเครียด แต่เป็นการเรียนรู้ที่จะทำงานควบคู่ไปกับความเครียด นักกีฬาที่เก่ง นักแสดงที่ยอดเยี่ยม และผู้นำที่ได้รับการยอมรับทุกคน ล้วนแต่เผชิญกับแรงกดดันที่ทำให้เครียด เช่นเดียวกับที่คุณกำลังรู้สึกอยู่ แต่พวกเขาเรียนรู้ที่จะเปลี่ยนความเครียดหรือว่าความวิตกกังวลนั้น ให้กลายเป็นสมาธิ เป็นแรงผลักดัน พวกเขาฝึกฝนการพาตัวเองเข้าหาสถานการณ์ที่กดดันซ้ำแล้วซ้ำเล่า และอยู่กับมันได้วันแล้ววันเล่า จนกระทั่งความเครียดกลายเป็นอุปสรรคน้อยลง และกลายเป็นพลังมากขึ้น ครั้งต่อไปที่คุณรู้สึกเครียด อย่าหวังให้ความเครียดนั้นหายไปเอง แต่ให้ใช้มันเป็นเชื้อไฟจุดพลังให้ตัวเอง เมื่อเวลาผ่านไปคุณจะพบว่าสิ่งที่คุณเคยคิดว่าเป็นอุปสรรคต่อคุณนั้น แท้จริงแล้วมันเป็นสิ่งที่จะทำให้การกระทำของคุณนั้นเฉียบคมและก็ทรงพลังมากขึ้นอย่างน่าทึ่งนะครับ วิธีคิดทำให้ชีวิตความหวังข้อที่หกก็คือใช้ชีวิตต่อไป ในช่วงเวลาแห่งความสิ้นหวังอย่างสุดขีด คนธรรมดาธรรมดาพื้นๆมักจะเชื่อว่าสิ่งต่างๆจะไม่มีวันดีขึ้นอีกแล้ว ความสิ้นหวังจะอยู่กับพวกเขาตลอดไป แต่ความจริงมันไม่ใช่เลย สิ่งสำคัญที่สุดที่คุณทำได้ก็คือใช้ชีวิตต่อไป The show must go on แม้ว่าในตอนที่ปัญหาเริ่มต้นมักจะรู้สึกไร้จุดหมายก็ตาม ชีวิตนั้นมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา และคุณก็เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเช่นกัน สิ่งที่รู้สึกแย่ในวันนี้อาจจะดูเบาลงในวันพรุ่งนี้ในสัปดาห์หน้าหรือว่าในปีหน้า ตราบใดที่คุณยังคงก้าวต่อไป ก็มีโอกาสเสมอที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลง และมันมักจะเป็นไปในทางที่ดีขึ้นด้วย เวลาทำให้เราประหลาดใจ โอกาสใหม่ๆเกิดขึ้น มุมมองใหม่ๆเกิดขึ้น และความสิ้นหวังค่อยๆจางหายไป เมื่อคุณยังคงใช้ชีวิตต่อไปท่ามกลางความเจ็บปวด ก็เท่ากับคุณให้โอกาสตัวเองได้สัมผัสช่วงเวลาแห่งความสุขและความชัดเจนที่รออยู่ข้างหน้า ทุกๆก้าวไปข้างหน้าไม่ว่าจะเล็กน้อยเพียงใดก็เป็นชัยชนะที่อยู่เหนือความสิ้นหวัง อนาคตของคุณไม่เคยถูกกำหนดเอาไว้แบบตายตัว ความจริงที่ว่าคุณยังคงมีชีวิต ยังคงมีความรู้สึก คุณอยู่ที่นี่ในเวลานี้ หมายความว่ายังคงมีเรื่องราวอีกมากมายในชีวิตที่กำลังรอคุณอยู่ จงใช้ชีวิตต่อไปไม่ใช่เพราะว่าทุกอย่างจะสมบูรณ์แบบ แต่เป็นเพราะตราบใดที่คุณยังมีชีวิตอยู่ ก็จะมีโอกาสเสมอที่สิ่งต่างๆจะดีขึ้น ชีวิตเป็นสิ่งที่คาดเดาไม่ได้ และความไม่แน่นอนที่ว่านี้ มันเป็นของขวัญไม่ใช่เป็นคำสาป จงอยู่ในเกมแห่งชีวิต จงก้าวต่อไป จงใช้ชีวิตต่อไป นั่นคือเนื้อหาทั้งหมดนะครับ ถ้าอยากจะอ่านสคริปต์หรือว่าเนื้อหาของ อี พี นี้ในรูปแบบของบทความก็จะมีเป็นไฟล์ PDF ให้แจ้งขอไปอ่านได้ฟรีนะครับ หรือว่าถ้าอยากจะอ่านสคริปต์ของทุกคลิปในช่องนี้ก็สามารถทำได้ ด้วยการสมัครเป็นสมาชิกช่องเพื่อที่จะอ่านสคริปต์หรือว่าบทความของทุก อี พี ในช่องนี้ โดยดูวิธีการได้จากคำอธิบายคลิปด้านล่างเลยนะครับ และถ้าคลิปนี้มีประโยชน์และคุณชอบ ก็สามารถที่จะให้กำลังใจช่อง Unlimited Mindset จิตไม่จำกัดได้ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของทางช่อง และร่วมคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ